สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นหลักในการดำเนินงานในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีการใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริม และการขับเคลื่อน บี ซี จี Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ให้เป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการเกษตร โดยมีนายภูริทัศน์ ชำนิด ประธานแปลงใหญ่ข้าวบ้านระเบิดขาม เป็นผู้ประสานงานหลัก ได้กำหนดเป้าหมายในการนำแปลงใหญ่ข้าวบ้านระเบิดขาม มุ่งสู่การยกระดับกลุ่ม ให้เป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตร ซึ่งจะนำความเจริญมาสู่ชุมชน ชุมชนมีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเอง และสามารถบริหารจัดการสินค้าข้าวในชุมชนได้อย่างยั่งยืน ชุมชนบ้านระเบิดขาม เป็นชุมชนเกษตรกรรม ทำนาเป็นอาชีพหลัก วิถีชีวิตดั้งเดิมคือปลูกข้าวไว้เพื่อบริโภค เมื่อภาคการเกษตรเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมส่งออก ทำให้เกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาและข้อจำกัดต่างๆ จึงส่งผลต่อรายได้และความเป็นอยู่ของเกษตรกร จึงได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้มแข็งภายในกลุ่ม และพัฒนากลุ่มให้มีระบบการผลิตที่ได้คุณภาพ สามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และเชื่อมโยงการตลาด ปัจจุบันสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านระเบิดขาม มีจำนวน หกสิบเก้า ราย พื้นที่ปลูกข้าวจำนวน เก้าร้อยแปด ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ข้าวหอมมะลิในเขตพื้นที่ดินภูเขาไฟบุรีรัมย์ และได้รับการรับรองมาตรฐาน อินทรีย์ แต่สมาชิกส่วนใหญ่ยังจำหน่ายผลผลิตในรูปข้าวเปลือก และช่องทางการตลาดยังมีจำกัด ทำให้ผลตอบแทนหรือราคาสินค้าที่ผลิตยังจำหน่ายได้ในราคาที่ไม่สูง จากสภาพปัญหาดังกล่าว สำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอ ได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีในพื้นที่ ผลักดันให้แปลงใหญ่ข้าวบ้านระเบิดขาม เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิต การแปรรูป การตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิ ในเขตพื้นที่ดินภูเขาไฟบุรีรัมย์ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ด้านการแปรรูป และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟบุรีรัมย์ ที่มีแนวทางการขับเคลื่อนงาน สอดคล้องตาม บี ซี จี Model โดยมีเครือข่ายที่ร่วมบูรณาการการทำงาน ครอบคลุมตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ประกอบด้วยภาคส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา และภาคเอกชน ได้แก่ เครือข่ายการทำงานส่วนต้นน้ำ ประสานความร่วมมือของภาคีด้านการผลิต ประกอบด้วย สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์ และโครงการชลประทานบุรีรัมย์ เครือข่ายการทำงานส่วนกลางน้ำ ประสานความร่วมมือของภาคีด้านการส่งเสริมการพัฒนาแปรรูปสินค้า ประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เครือข่ายการทำงานส่วนปลายน้ำ ประสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ด้านการส่งเสริมและพัฒนาช่องทางการตลาด การจำหน่ายสินค้า ดังนี้ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคม ให้การสนับสนุนด้านการผลิตสื่อ การประชาสัมพันธ์ โรงแรมโบเนน่าบุรีรัมย์ สนับสนุนโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม ไปประกอบอาหารให้ลูกค้ารับประทานภายในสถานบริการห้องพัก โรงแรมฟอร์จูนบุรีรัมย์ สนับสนุนโดยการเปิดพื้นที่บริเวณส่วนหน้าโรงแรมหรือล็อบบี้ ให้กลุ่มได้นำผลิตภัณฑ์ไปวางจำหน่าย โรบินสันบุรีรัมย์ สนับสนุนโดยนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไปจำหน่ายบริเวณซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นหนึ่ง บริษัทประชารัฐรักสามัคคีบุรีรัมย์ อุดหนุนโดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไปวางจำหน่าย โดยมีการจำหน่ายผ่านเพจของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีด้วย และบริษัทไปรษณีย์ไทย ให้บริการรับส่งพัสดุให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ โดยคิดค่าจัดส่งสินค้าในราคาถูกพิเศษกว่าทั่วไป ทำให้กลุ่มสามารถลดต้นทุนในการจัดส่งสินค้าได้มากถึงร้อยละสามสิบ สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนส่งเสริมการผลิตและการจัดการสินค้าเกษตรด้วย บี ซี จี Model สินค้าข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟบุรีรัมย์ โดยเริ่มจากการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เพื่อชี้แจงแนวทาง และทำความเข้าใจในการขับเคลื่อนงาน บี ซี จี Model ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ การเยี่ยมเยียนเกษตรกร โดยลงพื้นที่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการจัดการเวทีชุมชนเกษตรเชิงพื้นที่ วิเคราะห์ประเด็นสำคัญเร่งด่วน เพื่อพัฒนาเกษตรกร การนิเทศงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆในพื้นที่ รวมถึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด ให้การดำเนินงานในพื้นที่ได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สนับสนุนด้านองค์ความรู้ทางวิชาการ การสร้างขวัญและกำลังใจ รวมไปถึงสนับสนุนด้านโครงสร้างอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ กระบวนการจัดการข้อมูล นำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อไปวางแผนในการส่งเสริมการเกษตร และการขับเคลื่อนงาน BCG Model สู่การขับเคลื่อนเกษตรเชิงพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ขยายผลการดำเนินงานให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด เพื่อความยั่งยืนของภาคการเกษตรต่อไป